เอ
เนี่ย
เออีกอะ กลับเข้าสู่เบรกที่3เนี่ยกับธนบุรีวาไรตี้
<laughs> ใช่แล้วดูคึกคืนตลอดเวลานะพี่เจของเรา
ก็เดี๋ยวไม่คือไงก็แบบต้องเอ อะไรอย่างงี้
เนี่ย เดี๋ยวคลึกด้วยดนตรีของพี่เขาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะ
เออ เมื่อสักครู่ต้องบอกว่าอีกแล้วหลังไมค์ของเราอีกแล้วได้ฟังดนตรีสดๆเพราะๆอีกหลากหลายเพลง
ครับ ใช่ โหนี่ต้องบอกเลยว่านี่ขนาดพี่บอกว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาของพี่เขา
ชอบอ่ะ ใช่
เป็นช่วงเวลาพักผ่อนแล้วเนี่ยแต่ว่าวันนี้มาโชว์แบบเพลงสดๆให้เรานี่ก็ถือว่าเพลง่เสียงมีพลังมากนะ
อ่ะ ใช เราต้องบอกว่าจากเพลงปิดเบรกเมื่อสักครู่
ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าแบบว่าเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วหลับตาด้วย
ใช
ใช่ค่รับต้องอินนะฮะ ตอนผมร้องถึงดาวเมื่อกี้ผมก็คิดถึงดาวกำลังส่องแสงแล้วก็ พอถึงหมดเวลามันก็
อืม
หายไป
ขนลุกเลยเนี่ยพูด
ต้อง inner
พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
ไม่แต่จริง
คือทุกเพลงที่พี่ร้องพี่จะจินตนาการสร้าง inner ตลอดเลยไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็คิด MV ไว้รอเลย
ๆอ๋อ้แต่จริงนะถ้าเราสร้าง inner ในการร้องเวลาเราสื่อออกมาเนี่ยคนฟังจะรับรู้ได้จริง
โอ เจ๋งอ่ะ
<laughs> ใช่ครับก็ส่วนมากเพลงพวกนี้จะมีความหมายผมว่ามันจะน่าจดจำมากกว่า
ครับ
ๆอืม
แล้วอย่างเพลงที่ พี่ร้องทั่วๆไปอย่างเงี้ยพี่หลับตาอินสร้างจินตนาการกับมันนะฮะ
เกือบทุกเพลงฮะร้องบางครั้งเกือบตกเวที
นั่นไงเพราะไม่ที่เรา
<laughs> มันเจ๋งตรงเนี้ยแหละ
ก็คือแบบ
ไม่ได้ยินอย่างเดียวเออกำลัง
เออ
แบบหลับตาด้วย
ชนกับมือเบส
ฮะ
ชนกับมือเบสเมื่อพอทำสโลว์มานี่โอ้โหนัวกัน
เออ
เอาไว้ตกเวทีกันเลยทีเดียวเออ
ชนไม้มา
ครับ
นั่นไง inner ไง
ใช่ต้อง inner ไงแล้วรับรองว่าคนฟังรับรู้ได้แน่นอนว่าเพลงเนี้ยนักร้องอินขนาดไหนและจะถ่ายทอดมาได้ดีมากซึ่งผมต้องขอพูดเลยว่า
ใช่
เบรกที่แล้วเมื่อกี้ตอนที่เล่นเพลงแค่เพียงนะ
ค่ะ
ผมฟัง intro ผมฟังดนตรีเมโลดี้แล้วก็เสียงร้องออกมาผมบอกเลยว่ามันเจ๋งมากมันเยี่ยมมากๆเสียงร้องของพี่พี่บอกถึงจะบอกว่า
ใช่ แล้ว
ถ้าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพี่อยู่ประมาณ3 ทุ่มพี่จะร้องออกมาได้เต็มที่ดีที่สุดแต่
ครับ
อันนี้ก็คือ
แค่ช่วงนี้ผมก็ถือว่ามันสุดยอดมากเลยฮะมันเจ๋งมาก
ถูกเราเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันเป็นเพลงที่ติดหูแน่นอนเป็นเพลงที่คนฟังฟังแล้วจะต้องแบบว่า
ใช่
อินตามแล้วถ้า MV ออกมาหืมเชื่อว่าดังอ่ะจริงๆอันนี้
แน่นอน นะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยฟังในช่วงผม8
confirm
โมงเที่ยงเดี๋ยวเปิดให้ฟังแน่นอน
เปิดแน่นอนเหมือนกันค่ะพรุ่งนี้เลยเจอกันแน่นอนเปิดชัวร์
ใช่
ครับ
แน่นอนนอกจากอินแล้วถามถึงเรื่องของสไตล์เพลงที่พี่อยากทำต่อไปดีกว่าฮะว่าต่อไป
นอกจากจะเป็นป๊อปร็อกแล้วเออชอบที่ชอบเพลงอื่นอยากทำสไตล์อื่นอีกไหม
นอกจากร็อกแล้วอะไรเงี้ย อนาคต อยากทำสไตล์อื่นไหม
ที่ผมอยากจะทำเป็นอัลบั้มเดี่ยวก็เป็นแบบแนว acoustic fingerstyle แล้วก็มีร้องด้วยก็คือเล่น กีตาร์โชว์แบบให้
ครับ เล่น
โชว์รายละเอียดเก็บรายละเอียดนะฮะแล้วก็
กีตาร์
ครับ
อ่า
คนที่ชอบอะคูสติกอาจจะได้ฟังแบบเพลงดีๆ
อืม
อ่าก็
บ้าง
โห
แอบเป็นแบบว่า
ใช่
โชว์เป็น
เอาเป็นเพลงเบาๆบ้างนะโชว์ฝีมือกีตาร์เต็มที่ไง
กีตาร์มาด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วพูดถึง
ฮะ
อ่ะอยากจะให้นี่ไม่รีบอย่างเดียวเลยนะพี่เจโยของเรารีบอย่างเดียวคืออยากฟังดนตรีอยากจะบอกว่าฟังพี่เขาโซโล่ตลอดเวลา
ไม่ คือนอกจากอยากจะฟังแล้วนะถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่นะอาจจะมีเสียงดนตรีคอ
เออ
นิดนึงนะ
เสียงตีคำคอนี่เราไม่พูดถึงนะมันเป็นเอฟเฟกต์
นะ
ที่ใส่ออกมามันดูน่ารักตื่นตาตื่นใจกันนิดนึงเออ่ถามถึงไอดอลก่อนดีกว่าว่าพี่มีไอดอลเป็นใครคะ
ใช
อ๋อในใจผมเลยก็พี่ปูพงษ์สิทธิ์ครับ
พี่ปูสิ
อ่าพี่ปูพงษ์สิทธิ์เป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วย
ครับ
ดึงอะไรในตัวของพี่ปูมาใช้บ้างหรือเปล่าคะหรือว่าแบบก็คือเป็นไอดอลชอบเฉยๆอะไรอย่างนี้
มุมมองการเขียนเพลงนะฮะแล้วก็พลังการร้องนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
คือ ไม่ได้การเล่นดนตรีของพี่ปูคือไม่
ครับ
ได้ใช้คอร์ดซับซ้อน
อื
เป็น
ม
เมโลดี้บางเพลงมีแค่สองคอร์ดแต่ร้อง ได้ไม่หลายเมโลดี้
ได้หมดเออ
ครับ
มีขึ้นมีลงมีฮุกมีเบาก็ถือว่าเป็นครูผมเลยนะผมชอบมากผมรัก
ใช่ ถือว่าจริงๆก็เป็นลูกเล่นนะเป็นลูกเล่นของเหมือนว่าเป็นแท็กติกส่วนบุคคลจริงๆอ่ะ
ครับผม
แล้วก็คนสามารถเอาไปเล่นแบบจะได้ตามได้จดจำด้วย
ใช่
ใช่ครับ
พูดถึงนี้ดีกว่าพี่ อ่พี่ทำงานมา20กว่าปีเกี่ยวกับงานเพลงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าพี่ต้องมีเล่นเล่นดนตรีกับเพื่อนเล่นตามร้านอาหารนะพี่บ้างไหมฮะ
เออนอกจากแบบว่าเป็นนักร้องนักดนตรีของตัวเองตอน
วงของตัวเองละใช่
ครับผมก็
นี้
บางวันผมก็ไปโชว์แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเล่นอยู่ที่ซอยข้าวสารนะฮะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เอาก็ไปเล่นเล่นให้ฝรั่งดู
อื
<laughs> ก็ผมเล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็เล่นร้องบ้างบรรเลงบ้าง
ม
อ
โอ้โซ่เดียวเลย
ื ม
ครับเล่นคนเดียว
และร้องเองเล่นเองเลย
ครับผมแล้วก็ บางครั้งก็ไปเล่นที่งาน อีเวนต์โรงแรมบ้าง
ครับผม
ครับก็ไปทั้งวงบ้างคนเดียวบ้างนะฮะ
อืม
อืมผมว่า
นี่ถามย้อนไปนิดนึง
ครับ
ก่อนที่จะมาทำเป็นแบบว่าวงดนตรีเนี่ยทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ หรือว่าแบบว่ามาถึงแบบว่า
ชอบดนตรีมุ่งดนตรีอย่างเดียวเลย
เรียนแล้วก็ชอบดนตรีแล้วก็มุ่งเลยทำเพลงอะไรอย่างนี้เลย
เออคือผมไม่ได้เรียนดนตรีแต่คือทีมงานน้องผมเรียนหมด
ครับ
แล้วเขามารู้จักผมตอนที่ผมไปคล้ายๆแบบไปคุยเรื่องดนตรีในมหาลัยก็คือไปเล่น
อ๋อ
ไปร่วมเล่นแล้วก็ร่วม
ค่ะ
ร่วมแค่ให้ร่วมโชว์นิด
อ๋อ
อ๋
นึง
ร่วมแจมกับเขาสักหน่อย
อ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็ก่อนที่ผมจะมาเล่นดนตรีคือ ผมมาเที่ยวกรุงเทพ
ครับ
<laughs> ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับผมมาเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่ คืออยู่ตลอดไม่กลับนะ
อ๋อติดใจแล้วแล้วก็
อืม ติดใจดนตรีไง
แต่ติดใจดนตรีแล้วก็ได้มาทำจริงๆและนอ่กเหนือจากนี้ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำแค่ร้องเพลง
ใช
ครับผม
แต่ยังมีการเปิดร้านอาหารด้วย
ครับผมเปิดร้านเกี่ยวกับอาหารและดนตรีครับชื่อร้านอิสราครับหนึ่งอิสรา
ค่ะ
หนึ่งอิสราเลย
อยู่แถวไหนยังไงบ้างคะ
เกษตรนวมินทร์ครับ
อ่า
เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์หลายคนไปบ่อยอะ
ฮะ
แน่นอนแน่นอนว่าหลายคนต้องไปและต้องรู้จักแถวนั้นแน่นอนแล้วพี่
ชัวร์ ไปเจอเจอได้ อันนี้ อ่า
มีการแบบโชว์เล่นดนตรีร้องเพลงสดๆด้วยไหมเอ่ย
ก็มีครับมีกิจกรรมทางด้านดนตรีเพราะว่าที่ร้านผมจะเน้นขายดนตรีก็คือมีป๊อปร็อก
ครับ
บิทร็อก
ค่ะ
อินดี้เพื่อชีวิตก็เลือกชมได้ตั้งแต่ละวันนะฮะ
อืม
อืม
ครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้เลยแถวเกษตรนวมินทร์ร้านชื่อว่าหนึ่งอิสรานั่นเองเนาะ
จ้ะ อ่ะจะให้พี่เขาโซโล่อะไรนิดนึงไหมหรือว่าเก็บไว้เบรกหน้า
เก็บไว้เบรก
เก็บไว้นิดนึงได้ไหม
เอาไว้เบรกหน้าสำหรับเพลงเขาละกันอันนี้ให้พี่โชว์แบบว่าแนวดนตรีที่พี่เล่นได้ มากกว่านี้อีก
เออ
มีแนวไหนอีกที่พี่เล่นได้บ้าง
เอาเป็นแบบว่าส่งท้ายเบรกนี้ให้เลยดีกว่าเนอะแบบขอสักนิดนึงส่งท้ายเบรกแล้วเดี๋ยวเราไปเบรกกันเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเพลง แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งซิงเกิลเราไปฟังเพลงเบรกสุดท้าย
ใช่แล้วเดี๋ยวไงให้พี่เขา ส่งท้ายเบรกให้แล้วเดี๋ยวพอตัดไปเลยแล้วกันเนาะเออฟังเพลงว่าเพราะยาวๆกันทีเดียวเหมือนจัดรายการเลยทีเดียวขออนุญาตตั้งสายแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่ ได้เลย นี่ตอนนี้ ใช่แล้วเนี่ย
ยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่มีความสามารถหลากหลาย
ถูกต้องบอกว่ามากด้วยฝีมือจริงๆอ่ะ
น้อยคน น้อยคนมากที่จะร้องเพลงได้แต่งเพลงได้เป็น produce ด้วย
คือทำเองทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะนะ
ใช่ พร้อมหรือยังคะอ๋อพร้อมแล้วเรียบร้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวส่งท้ายเบรกนี้นะคะด้วย
มา แนวดนตรีที่พี่เล่น
แนวดนตรีละกันกับพี่หนึ่งอิสระค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะเดี๋ยวไปพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเบรกสุดท้ายครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
เอาละครับก็สู่เบรกสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่เบรกที่สี่แล้วก็เบรกสุดท้ายของธนบุรีวาไรตี้แล้ว
ใช่แล้ว โหต้องบอกว่าเร็วมากๆเลยนะจริงๆถ้าแบบว่ารายการของเรามี 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เพลิน จริงๆถูก
ผมยังว่าพี่ยังโชว์ฝีมือได้ไม่หมดเลยอะ
<laughs> ให้พี่ก็ ให้โซโล่ทุกแนวได้เลยอะจริงๆ
ใช่จริงๆนะ
จริงอย่างที่บอกเลยสองเพลง inner ล้วนๆแถมแบบว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายตอนนี้ฝากตัวเป็นศิษย์เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ใช่แล้วนะครับ <laughs> แน่นอนเดี๋ยวไปเจอกันได้เลยนะฮะที่แบบว่าพี่เขาสอนกีตาร์ด้วยนะที่สำคัญสอนฟรีด้วย
อ๋อสอนฟรี สอนฟรีคือเหมือนกับอยากถ่ายทอดเนาะใช่ไหมคะอยากถ่ายทอดให้แบบว่าใคร
ใช่ครับผม
ให้
ที่ชื่นชอบดนตรี
ครับก็ไปเจอกันได้นะที่ร้านพี่
ใช่ครับร้านอิสราฮะเกษตรนวมินทร์ครับ
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันได้อยากเรียนก็ถือกีตาร์ไปให้พี่เขาสอนได้เลยนั่นเองนะฮะ
ครับผม
เตรียมตัวสิ
ใช่แน่นอนเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวไปปัดฝุ่นกีตาร์ที่บ้านก่อน ถามพี่นิดนึงครับว่านอกจากงานทางด้านดนตรีหรือว่าร้องเพลงอะไรแบบนี้แล้วอนาคตพี่อยากทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหมเอ่ย
ก็ผมอยากจะเปิดร้านเปิดโรงเรียนครับ
ครับ
คือก็จะรวมคือในกลุ่มเพื่อนน้องๆที่ผมทำอัลบั้มด้วยเป็นครูสอนดนตรีหมดเลยครับก็มีสอนคีย์บอร์ดสอนกลองสอนเบส
ครับผม โอ้
แล้วก็มีสอนร้องเพลงด้วยก็ผมก็สอนได้
โอ้โหอย่างเงี้ยผมว่าต้องรีบฝากตัวเป็นศิษย์เลยล่ะนะ
อันนี้คือสอนเองเลยใช่ไหมคะ
ครับ ทุกคนก็มีงานสอนอยู่แล้วครับ
ครับโอ้โหนี่น่าสนใจนะ
เพราะจบเป็นครูหมดแล้ว
นี
อ๋อคือจบมาคือทั้งวงเนี่ยเป็นครูอยู่แล้ว
่
ครับผม
ด้วย อ๋อ
ไม่แปลกใจเลยที่ทำไม
รวมตัวครู
MV ถึงออกมาดีหรือว่าดนตรีออกมาดีแต่ละคนนี่เป็นระดับอาจารย์ระดับครูทั้งนั้นเลย
perfect อยู่แล้ว ใช่ ถูกระดับอาจารย์เลยได้ติดตามกันแน่นอนอะสองเพลงนี้ชอบแบบไม่รู้อะพูดยังไงก็ยังได้คำเดียวอยู่ดีอะ
นะ ใช่แล้ว เนี่ยมันแน่นอนเพราะว่าเพลงออกมาดีขนาดนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้ต้องบอกเลยบอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะให้พี่เล่นเพลงฟ้าสั่งให้แบบสดๆกันในรายการแบบนี้ด้วยแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
แต่ แต่ เออยังไม่ใช่แต่
อดใจรอกันนิดนึงนะเดี๋ยวต้องก่อนอื่นเลยต้องให้พี่อ่ะฝากผลงานหรือช่องทางการติดต่ออื่นด้วยว่ามีช่องทางการติดต่อพี่ติดต่อได้ทางไหนอะไรยังไงบ้าง
ถ้าใครอยากจะแบบว่าเออเข้าไปดูอิสราวงอิสราเนี่ยเป็น เป็นใครยังไงบ้างจะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ผมมาในนามของ DM Record นะครับก็
ครับ
ในค่ายนี้จะมี2ศิลปินก็มีน้องแมนเจษฎานะฮะ
ครับ
อ๋อ
ลูกทุ่งนะฮะก็ผมมีส่วนเขียนในอัลบั้มนี้อยู่หลายเพลงเหมือน
ค่ะ
โอ
กัน
้
แล้วก็
พี่มีส่วน
ใน
เป็นครูเพลงด้วย
ร่วมเขียนเพลงด้วยเหรอ
ลูกทุ่งครับก็
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เขียนเพลงลูกทุ่ง
ครับผมแล้วในอัลบั้มผมก็อิสราครับหนึ่งใน
ค่ะ
ครับ
ศิลปินของค่ายเหมือนกันก็ผมเป็นหัวหน้าทีมในนักแต่งเขียนแล้วก็เรียบเรียงนะฮะ ก็ร่วม produce กับเพื่อนๆน้องๆก็ฝากอัลบั้มของเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็มีรังอิสรานะครับอยู่แถวเกษตรนวมินทร์เป็นร้านที่ใครชอบเสพดนตรีฟังดนตรีก็อาจจะไม่เหมือนใครเพราะเราไม่ค่อยตลาดแต่ก็ใครๆมาแล้วก็จะหลงไหลในบรรยากาศของเรานะฮะอิสรานะครับอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะฮะ
ครับ อือหือ นะ
อันนี้คือรังร็อกเขาบอกว่าเป็น
รังร็อก
รัง
รังร็อก
ครับ
ร็อกใช่แล้วนะฮะแล้วก็
เออ
Facebook ล่ะครับมีติดต่อทางไหนอะไรบ้าง
ตอนนี้ Facebook Fanpage ไม่มีครับมีแต่เฟซส่วนตัวเลยครับก็ส่วนตัวของผมนั้นก็พิมพ์ภาษาไทยเลยครับหนึ่งนะเว้นวรรคอิสราออ่างสลีซอสลาเราเรือสะอานะครับก็มาเป็นเพื่อนกันนะฮะใน Facebook ผมก็ได้เขียน
ครับ
ชอบเขียนกวีแล้วก็ชอบ โพสเกี่ยวกับเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
add ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้เอง
ใช่ รูปโปรไฟล์
ขอปุ๊บจัดให้เลย
รูปโปรไฟล์เป็นเหมือนเงาเงาใช่ไหม
เป็นเงาๆครับเพราะว่าผมไม่ได้เน้นหน้าตา
โอ้เราเน้นที่ฝีมืออย่างเดียวก็สุดยอดแล้วพี่
ก็คือ ชื่อ ชื่อเฟซถ้า search เมื่อกี้ search ไปเจอหลายชื่อมากๆคำว่าหนึ่งอิสลามจะ
ครับ
ครับผม
มีวงเล็บด้วยว่าอิสราพาเพลินแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์สองคนเนี้ยสองคนแบบว่าถ่ายเงาเงาขาวดำ
อิสราพาเพลินฮะ
ก็สามารถไป add เฟซแล้วก็ติดตาม
add เฟซได้
งานเพลงหรือว่าใครที่อยากจะไปพูดคุยกับพี่เขาสดๆก็สามารถไปได้เลยที่ร้านหนึ่งอิสราเกษตร
ครับผม
ร้านหนึ่งอิสราใช่เกษตรนวมินทร์แล้วก็รวมไปถึง2เพลงนี้กับเพลง
นวมินทร์ ครับ แค่เพียงแล้วก็
ฟ้าสั่งอ่ะ แหมเราจะสลับกันอยู่ตรงนี้แค่เพียงกับฟ้าสั่ง
ใช่แล้ว
2เพลงนี้ MV มาแน่นอนอีกไม่นาน
ครับผม
ใช่แล้วนะ
แล้วก็เปิดตัวได้ค่ะว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้
ครับผมก็มีงานแถลงข่าวนะครับ
ก็ติดตามแล้วกันว่า
ติดตามด้วยว่า
ยังไง
ข้อมูลไงเดี๋ยวเราไปอัพที่ Facebook ให้ละกัน
ครับผม
ใช่แล้วก็
ยังต้องฝากด้วย
ใช่แล้วนะฮะที่สำคัญอย่าลืมเลยสำหรับร้านหนึ่งอิสราที่เกษตรนวมินทร์
ฝากร้านเนี่ยร้านนี้สำคัญด้วย
เพราะว่านอกจากไปเจอพี่เขาแล้วบางทีอาจจะไปเจอผมนั่งอยู่ในนั้นก็ได้
แน่นอนเจอกันอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าพี่เขาไปเล่นที่นู่นด้วยถ้าใครแบบว่าชื่นชอบก็ไปติดตามผลงานกันได้ด้วยที่ร้านหนึ่งอิสระเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ลาด้วยหนึ่งเพลงดีกว่า
ครับ แน่นอน ครับ ใช่เดี๋ยวลาไปด้วยเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ยังไม่เล่นก็คือเพลงฟ้าสั่งนั่นเอง
ฟ้าสั่ง
ครับ
นะฮะพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
เมื่อกี้แอบตั้งสายกีตาร์เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
<laughs> บอกว่าแอบตั้งเนี่ย
ได้เลย
ตั้งใส่กีตาร์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไง
นะฮะ
ให้พี่ได้ส่งท้ายหน่อยละกันฟ้าสั่ง
ได้เลยครับ
จัดเลยค่ะ
วันที่โลกเปิดทาง วันที่ฟ้าสดใส วันที่ฉันก้าวไป เดินไปตามทาง ฟ้าสั่งให้ฉันบิน บินไปเพื่อค้นหา สถานแรงกล้าฉันล้มคุกคานฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันยังมีเธอ และเธอไม่ทอดทิ้งฉัน หกล้มฉุดดึงกันเกิดมาคือความฝันไม่ย่อท้อจะอดทน ก่อนที่ฉันจะตาย ก่อนที่ความฝันของฉันจะสลาย ก่อนที่เธอจะจากไป ยังบอกให้เธอรู้ไว้ รักรักเธอ รัก รัก รักเธอ วันที่โลกอ่อนหวาน ปิดใจฉันก็คืนคม วันที่ฉันหกล้มลง คนรักก็หายไป สุดท้ายไม่เหมือนเดิม สุดท้ายไม่เป็นอย่างที่ฝัน ไม่เหมือนที่ฟ้าสั่งไม่เหมือนที่ฉันฝันไว้เลย ก่อนที่ฉันจะตาย ก่อนที่ความฝันของฉันจะสลาย ก่อนที่เธอจะจากไป ยังบอกให้เธอรู้ไว้ รัก รักเธอ รัก รักเธอ
สุดยอด
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผลงานของพี่หนึ่งอิสรานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราหมดเวลาแล้ว
ครับ ที่สำคัญเลยนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับพี่หนึ่งอิสราที่มาให้เกียรติสัมภาษณ์ของเรานะครับเป็นที่แรกด้วยขอบคุณด้วยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดเลยฮะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะกับธนบุรีวาไรตี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่โลกเปิดทาง วันที่ฟ้าสดใส วันที่ฉันก้าวไป เดินไปตามทาง ฟ้าส่งให้ฉันบิน ปีนไปเพื่อค้นหา สถานแรงกล้าจะล้มคุกคานฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันยังมีเธอ และเธอก็ไม่เคยทอดทิ้งฉัน หกล้มจุดดึงกันเกิดมาเพื่อความฝันมีย่อท้อจะอดทน ก่อนที่ฉันจะตาย ก่อนที่ความฝันของฉันจะสลาย ก่อนที่เธอจะจากไป อยากบอกให้เธอรู้ไว้ รักเธอ รัก รัก รักรักเธอ วันที่โลกอ่อนหวาน แต่ใจฉันกลับคืนคม วันที่ฉันหกล้มลง คนรักก็หายไป สุดท้ายไม่เหมือนเดิม สุดท้ายไม่เป็นดังที่ฝัน ไม่เหมือนที่ฟ้าสั่งไม่เหมือนที่ฉันฝันไว้เลย แต่ฉันก็ต้องบิน ปีนป่ายเพื่อค้นหา สถานแรงกล้าจะล้มคุกคานฉันไม่หวั่นไหว ก่อนที่ฉันจะตาย ก่อนที่ความฝันของฉันจะสลาย ก่อนที่เธอจะจากไป อยากบอกให้เธอรู้ไว้ รักรักเธอ รักรักรัก รักเธอ คนธนบุรี